ครับผมมาฟังจากช่องเสี่ยเอกพารวยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม มื้อนี้ปู่เพิ่นสิสรุปเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับลุ้นไปนำกันนะครับ เฮาสิได้รวยไปนำกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับไปฟังกันครับผม
ละเอียดกับแบกอย่างเดียวก็บ่นับ
นะ
บักข้าวเก้าหน่วย บักเสียงเอกรักหลาย
อืม
แล้วนี่นะ
แบกแลนเลยปู่บ่นับเลย
มันไม่เก้าหน่วยหูจักว่า
โอ้มีเก่าหน่วยปาน
แต่ว่าแท่งนั้นเขาเขียนราคาไว้พักกันไปเบิ่งไป
อืม
อืมนี่แหละครับผม
เสียเอกมาในเมืองคือกัน
โอ้
แบกอย่างเดียว
ยเป็นหนังมาเบิ่งจักอย่าง แม่จ้างเดียว เขาเอางูมากกับติดต่อ
เบิ่งดูเขาเขียนอะไรบาป
ถ้าเขาเอางูใช้รับรองว่าข้อบอกเสียเอกตาย
เงียบ
ต่อตาย ไม่เห็นอะไรเลย
เงียบ
แบกอีหลีอีหลอเลย เขาบอกแบกกับแบก
เงียบ
หาไม่งูอยู่ในหันในตังหละถือว่าต่อข้อตายถ้าเป็นงูไป ดวงดีได้ดวงร้ายเสียอืมน่ารัก รักอยู่ไม่ได้ คนเป็นร้านร้าน จะถูกตัวเดียวเป็นไปไม่ได้ แม่นวะ เออมันเป็นดังทัน คนเป็นร้านร้านคนเป็นร้อยร้อยถึงมีเงินทอกันวะพอขอถาม ไม่มีเท่ากัน ผู้บ่มีบ่มีจักบาท ผู้นี้มีเช่าบาทผู้นั้นมีร้อยบาทผู้นี้มีสิบบาทผู้นี้มีสองพันเห็นไหมยังไม่เท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเลขก็ต้องหลายตัว พิจารณารับรองไม่ถึงหนึ่งร้อยตัวแค่เจ็ดสิบเจ็ดสิบ อืม ไรเท่านั้นล่ะ ว่าได้ยังมากมากหรอก
ครับปู่
เวียนวายตายเกิดก็หนึ่งละเลขก็ได้คือกันกับคนนั่นล่ะ เวียนเรื่องหนึ่งละเวียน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 เรื่องหนึ่งละเว้าแล้วเว้าอีกเว้าแล้วเว้าอีกอืม ฮอดวันที่หนึ่งยังถือเว้าอีกลูกอืม ว่าท่านเช่าเว้าง่ายแต่พอเช่าเว้าแต่ตอนมันออก เพราะว่าเขาพากันหุ่นลูก
อืม
เออตากับไปแง่ หาใหม่แน่เลย
อืม
อ๋อถึงได้แต่งข้าวหมากไปอีกแล้วอีกร่างอีกร่างหมากก่อน
อืม
พากันแต่งข้าวหมากไว้ก็ วางหันหาที่แปดคำ บ่ได้ บ่ได้ บ่ผ่านเขาว่า แต่งเจ็ดสิบคำ หลายกว่าเก่าเลย
อืม
มันจังสิได้แล้ว ว่าหันหาที่แปดบ่ได้ ต้องเอาเจ็ดสิบ ถามว่าพอให้เกินถ้าเป็นยังจับเก่าสิ เท่าไหร่ เจ็ดสิบก็พอแล้วหรือเปล่า เฮ็ดเจ็ดสิบอีนางกองกอยเอามันหลายคนว่าเฮ็ดหาสิบเก้าก็ได้หรอก อีนางกองกอยประท้วง ห้าสิบเก้าเขาบ่เอา สี่สิบเก้าถ้าท่านพ่อว่าเอา เจ็ดสิบได้บ่พอได้ เจ็ดสิบแล้วลูกเด้อ
จ้า
เจ็ดสิบครับ ให้แต่งไว้อีหลีนี่เพราะว่าได้เว้าเลยนี่อีหลีเด้
จ้า
ว่าว่าของเหลวๆเด้
จ้า
ของแท้นะขั้นแต่งมาครบบ่ได้นะ
แต่งวันที่หนึ่งเนาะปู่
แต่งไทยวันที่หนึ่งเอาใส่ถุงย่ามให้ด้วย รู้จักถุงยามวะ
จ้า
ถุงยามขาวๆพอน่ะ เอาใช้ถุงไว้ ยัดใส่ถุงไว้เก็บทิพข้าม ข้ามหมากข้ามคู่ เออ เข้าใจว่าว่า
จ้า
อะจังท่านละ แล้วไปว่า
จ้า
เออ มาวันพอท่านแล้ว เงียบกิ๊บ
เงียบ
มันสิเฮีย
จังท่านตัว
มันสิเฮียกลางทางบ่ล่ะปู่
ว่าเฮียน่ะ
อืม
เมื่อว่าหันตอนกลับมาเฮียข้ามนึง
ครับผม
อืม
เฮียกับเฮียตอนกลับตอนไปคือว่าเฮียมาทางเขา
อืม
ว่าเฮียตอนออกไอ้พอเอ้ยว่าทางเขาว่าเอาเนาะ พ่อก็เลยได้พ่ายกลับขึ้น แต่ว่าวันนี้เก็บชิบได้อยู่ดิ
ครับผม
เขาที่รักอยู่ดิเขารักอยู่แล้วลูกเด้อ ได้แล้วดอกใจเย็นๆเฝ้าแต่งไว้แล้วเขามาเขาเขาจำไว้ว่า
อืม
จำให้มันได้
จ้า
บ่บอกอีกแล้วบอกแล้วแล้ว
จ้า
บอกครั้งเดียวอย่ามีครั้งสองอีก อย่าให้พ่อบอกรำไรได้
จ้า
ถ้าไม่แต่งไม่ได้ แล้วเก็บทิ้งนะ
จ้า
เจ็ดสิบ
ใช้ถุงไว้เรียบร้อยว่าต้องมาถามพ่ออีกว่าพ่อ ข้ามมากนะพ่อ ห้ามถามอีกแล้ว
จ้า
แล้วแล้วแล้วไป มันที่ห่วงหูจักว่า ห่วงคือใครขังข้าง
อืม
เออ อะ ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
ให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนผู้เป็นผู้ป่วยผู้นอนโอดนอนอ้อยเปิดปูตาเบิ่งกับหัวกากกากกะเท่าเท่านั้นละเอาเดี๋ยวนี้แห้งแล้วลูกเด้อ
อืม
สาธุ
สาธุ สาธุครับผม สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ปู่เพิ่นก็ได้บอกมาแล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม คันโตที่เสี่ยเอกมักก็คือ แปดหกนะพี่น้อง เอฟ ซี ไปหาซื้อไว้นะครับกับสองเจ็ด เสี่ยเอกไปซื้อไว้แล้วนะครับสองเจ็ดกับแปดหกนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เพื่อสิริรวยไปนำกันนะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็มีหนึ่งสี่ หนึ่งสี่ที่ปู่บอกนะครับเนาะ หนึ่งสี่แล้วก็ สองสี่ สองเจ็ดครับผม ถ้าเสี่ยเอกซื้อก็มีตัวนี้ครับก็มีแปดหกนำ กับเลขเลขรถอย่าลืมนะครับเด้อเลขรถ ศูนย์ห้ากับศูนย์เก้าเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม อย่าลืมไปจับไปหาไปซื้อไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เลขของเสี่ยเอกที่เสี่ยเอกซื้อไว้นะครับ ได้ตัวใดเจวัน
นี่ค่ะเสก
หกเจ็ดนะหกกับแปด
อาหารแรก แปดค่ะแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดเก้าเนาะครับเนาะ
อาหารรายวันเพื่อให้ไปลงทุนนะคะ
ครับผม เด็ดเด็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นี่เจวันมันจุดนะครับเด้อ มีตัวเด็ดเนาะ
ไอ้ฝนค่ะเสียงฝนก็เอาเตาไปปล่อยมันได้มาขวาโศกก็รีบจุดค่ะ
ในเสียงฝน อืมได้แปดเจ็ดเก้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
แต่เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดปูเลยค่ะ
ครับซื้อไปรุ่นไปน้ำกันเด้อครับผม เพื่อจะได้เด็ดๆนะครับ ขอพรจากปู่เฮาเนาะครับเนาะ ขอพรจากปู่ตาปู่ชีพขาวเฮาครับผม เพื่อสิมีโชคเด็ดๆนะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม เฮาสิได้รวยไปน้ำกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับ ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่ครับแคปหน้าจอไว้ด้วยครับเด้อ แปดเจ็ดเก้าครับผม นี่ดิ แปดเจ็ดเก้า เด็ดเด็ดนะครับเมื่อนี้นะครับเมื่อนี้วันที่ยี่สิบแปดครับผม ครับ
ว่าเนื้อย่างอะไรนะฮะ
เนื้อย่างอัน เนื้ออันยังก่อนเนื้อ
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุนสดๆนะครับเนาะ
เนื้อโคขุนสดๆเลยนะครับถ้าใครอยากชิมเชิญนะครับ
ครับเสียต่อยฟันบ่ครับเมื่อคืน
ครับ เมื่อคืนนี้ฝันแต่จำไม่ค่อยได้ครับ
โอ้ชี้ชี้เลขเลขรถเอียงก่อนครับ
หนึ่งสี่ครับวาเลนไทน์ครับผม
ครับผมอย่าลืมไปจับไปหาไว้ด้วยพี่น้อง
อย่าลืมนะครับ
เอฟ ซีครับผม
หนักๆด้วยกันนะฮะ
ครับ
เราจะถ้าเรา มีโชคเราก็จะทำบุญด้วยกันนะครับผม
ครับผม
ครับขอให้ท่าน
เพราะว่าเสียต่อยอันรถเสียเมื่อนั้นนะครับเนาะ
ครับรถเสียครับ
ผู้ใดผู้หยอกผู้นั้น <laughs>
สงสัยปู่ครับ
ต้องใช้ปูสิหยอกนะครับเนาะ
นี่สิหยอกครับผม อันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับเรื่องจริงครับผมพูดจริงครับผม
หารถกันอ้อมบ้านอยู่ครับผม
หารถอ้อมบ้านก็บ่เห็น
หาได้ก็หาบ่เห็นครับผม
ครับ ถ้าโซกะ ร่วมบุญร่วมท่านนำกันนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับผู้บริโภคมากครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับก็ได้ถามเสียต่อยแล้วนะครับเนาะ เสียต่อยเพิ่นก็มักสิบสี่คือเก่าครับผมรักเดียวใจเดียวนะครับเนาะที่ปู่เพิ่นเว้าไว้เนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ไปจับไปหาซื้อไว้นะครับเด้อ เพื่อเฮาจะได้รวยไปนำกันนะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ
ปากวานวังบารมี อนันตนาคราชตนใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี มือนี้ลูกได้ทำบายสี มือนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำสาอ่อนถวายแล้วจังพ่อ